Hello, my name is PewDiePie ผมคือ bay riffer นะครับ ไม่ใช่ PewDiePie แต่จะเล่นเกม PewDiePie Legend of the Brofist นะครับ ตำนานแห่งกำปั้นสหาย <laughs> PewDiePie เป็นเกมเมอร์ที่ผมชื่นชอบสุดๆนะครับ เป็นเกมเมอร์ที่ดังระดับโลก วันนี้เขามีเกมออกมาแล้ว เราก็ต้องเล่นซะหน่อย ดูดิมันจะเป็นยังไง ภาษาไทยไม่มีหรอก เลื่อนไปงั้นเผื่อจะมีนะครับ โซเชียล อ่า riffer โอเค ถูกต้อง เครดิตไม่ต้องดูวิดีโอ ปรับเต็มจอ มอนิเตอร์หนึ่ง full screen VSync ได้แค่นี้จริงๆครับ แปด บิต Steam Cloud โอเค ช่างแม่ง How to play กดกระโดด Power up Pause อ่าโอเค โอเค เป็นละ มา เริ่มกันเลย ดูซิมันจะเป็นยังไง อ่า สอนอีกรอบหนึ่ง
And that, bros, is how you make bread using your butt cheeks.
นั่นแหละครับพี่น้อง นั่นคือวิธีทำขนมปังโดยใช้แก้มก้นของคุณ
So anyways, thanks for watching.
ขอบคุณที่รับชมครับ
And as always, stay awesome.
แล้วก็อีกเช่นเคย รอดูคลิปต่อไป เยดเคกำลังถ่ายอยู่เลยนะครับ ปิดคอม ปิดกล้อง มีฉากเขียวพร้อม
Great! A new video to upload.
เยดมีคลิปใหม่ไว้อัพแล้วเว้ย
Hmm. I wonder how many views my last video got.
อืม คลิปที่แล้วกูได้กี่วิววะ วิธีทำขนมปังด้วยแก้มก้น คนดูศูนย์คน
What?
เอ้ย
Zero?
อะไรวะ ศูนย์เนี่ยนะแปลกจริงๆ
That's weird.
มึงไปตั้ง private ไว้หรือเปล่าพี่พิว อ้าวเฮียใครถังเข้ามา
<laughs> All your fans are belong to us.
แฟนคลับของ มึงโดนพวกกูจับไปลงถังหมดแล้ว
And now it's your turn to be contained.
รายต่อ ไปก็คือมึงที่จะต้องลงถัง
You damn barrels!
ไอ้ถังเว้นอะไร
You'll never capture me!
มึงจับกูไม่ได้หรอกโว้ย
Contain, contain!
มาลงถังซะดีๆหึอะไรของมึงเนี่ย เหยียบถังแตก
What the hell is going on?
<laughs> เกิดบ้าอะไรขึ้นวะเนี่ย
I have to find Marzia and see if she's safe.
ต้องไปหามาเซียหน่อยแล้วว่าเธอปลอดภัยหรือเปล่า แม่งจำลองบ้านPewDiePieเลยวะเนี่ย อ่ะไป เป็นเกมอย่างนี้เหรอ <laughs> โอ้โห กระโดดเก็บเหรียญ แนวแนวมาริโอ อ่าไปเรื่อยๆ แค่เดินเก็บเหรียญใช่ไหมPewDiePie อ่ะจัดไป มีคุยเสื้อ มาเซียเข้าปาร์ตี้แล้ว เฮ้ย คุยขึ้นมาจากกองผ้าเนี่ยนะ <laughs> ไอ้เชี่ยแม่งเอาหาแน่ๆเกมนี้ PewDiePie คือคนตลกนะครับ เกมของเขาก็ต้องเป็นเกมตลกเช่นกัน อ่ะไอ้เชี่ยปลดล็อก achievement เฉย กูแค่กระโดดเหยียบถัง แล้วคนหาอะไรไปทะเลาะกับถังเนี่ย <laughs> มีเรื่องกระตุ่มนะครับ ดีแล้วไม่มีเรื่องกับคน แต่มีเรื่องกระตุ่มแทน อ่ะเหยียบแม่ง เหยียบทีจนเลยเพราะถังแตก แล้วมึงมากระโดดช่วยอะไรกูได้บ้างไหมเนี่ยฮะ พามนุษย์เมียมาด้วย <laughs> อ่ะไปข้างนอก ลองเช็คนอกบ้านดูดิมีอะไรป่ะ มีหัวใจ อ่ะไปเก็บหัวใจ ก็เต็มได้แค่นั้น เก็บเหรียญ อ่ะเอาเหรียญไปทำอะไรได้วะเนี่ย เอาไอ้เชี่ยนี่มาดักหน้าประตู เอาลงพื้นไม่ได้ อ่ะกูออกนะ ไอ้กาก โอ้เอ้ยเฮ้ยแม่งโดดออกมา มามามาเหยียบมัน นั่นแหละ <laughs> ถังแตกกันไป ในโลกแห่งความเป็นจริง PewDiePie กระโดดขึ้นหลังคาบ้านตัวเองได้อย่างนี้เลยเหรอ <laughs> ไม่ อันนี้เป็นวิดีโอเกมนะครับ มันต้องมีปัญหาอะไรเกี่ยวกับช่อง PewDiePie แน่ๆ ปกติคนดูเป็นล้าน ทำไมวันนี้ศูนย์คนละเนี่ย อ่ะ คุยกองผ้า หูฟังสีชมพู ไอเทมสะสม เจ๋งแสด <laughs> เพื่อ เอามาทำไม อ่ะ เกมมันเพิ่งเริ่มอะ เล่นๆไปสักพักเดี๋ยวก็รู้ เกมโคตรง่ายเลยแค่เดินเหยียบกับเก็บเหรียญ อยากกับมาริโอ แค่ไม่ต้องมงอิดแค่นั้นเอง ไหนลองเดินไปโดนดูดิ อ้าว ลดแค่หนึ่ง โห กูมีหัวใจเพียบ กูไม่กลัว กูจะโดนกี่ทีก็ได้ ไม่เหมือนมาริโอนะครับ โดนทีเดียวตาย ถ้าไม่เก็บเห็ด อ่ะ คุยคุย มายาได้เข้าปาร์ตี้แล้ว เย็ด โอ้โห มาของ PewDiePie นะครับ อ่ะ โดนอีกทีนี้ ลดแค่หนึ่งวะ โดน น่ะ โดนอีกแล้ว แม่งแคบๆแล้วเหยียบยากเว้ย ห้องน้ำ เข้าไป อ้าว โดนอีก ไอ้เหี้ยถังห่าอะไรบินได้ <laughs> PewDiePie มีหมาปัก ชื่อมายานะครับ พิวมีมายา แต่ผมมีโอโล เอ็ดก้าก็เข้าปาร์ตี้แล้ว ตดแป๊บ <laughs> นี่มัน PewDiePie ทั้งเกมเลยนะครับ เยโด มันไม่ลองไม่ได้ อยากรู้เนื้อเรื่อง <laughs> มันจะเป็นไง ถังชมพู อ่ะ มีลูกด้วย เป็นถังคุณแม่อะไรเงี้ย อ่ะ เหยียบ ถ้าเหยียบถังชมพูจะมีลูกออกมา เกมแปดบิตน่ารักน่ารัก ง่ายๆ แต่บันเทิงได้ น่าจะทำลงไปในแอป iOS อะไรเงี้ย ด็อกเตอร์แครบเข้าปาร์ตี้แล้วเขาจะอัปเกรดพลังชีวิตให้คุณ เพื่อ โอ้แค่นั้นก็เยอะแล้วนั่นน่ะ ตั้งเจ็ดดวง ถ้ามันได้มากกว่าเจ็ดนี่ อมตะเลย ง่ายๆอย่างงี้ไม่ต้องอัพหรอก <laughs> โดดเก็บเหรียญ เอาโดนถังอีกไอ้ห่าเอ้ย ถังเหี้ยอะไรพังกำแพงได้ บ้านPewDiePieเป็นรูหมดเลยเนี่ย สเตฟานโนก็เข้าปาร์ตี้ด้วยว่ะ เฮ้ย <laughs> น่ารัก ทำไมมันเจอง่ายจัง แค่คุยผ้า เชี่ยนี่ก็ลีลาเยอะเหลือเกิน ไอ้ถังบิน เหยียบ เอาโดนอีกแม่ง ไม่เป็นไรหัวใจกูเยอะ โดนไม่ตั้งเยอะ ลดไปหนึ่งเอง มีให้เก็บเรื่อยๆนะครับ อ่ะ กองผ้ามีของจำไว้ นี่อะไร กุญแจรถ ได้เวลาเพ่นกันแล้ว อ่า จะได้ไปจากที่นี่สักที อ่า นี่ลงจอดรถ ขึ้นรถเลย เยดโด ราชาถังโทรมา
<laughs> There's no point in
หนีไปก็เท่านั้นแหละ
I captured all your fans,
กูจับแฟนคลับมึงไปหมดแล้ว
and soon
และอีกไม่นาน
the legendary Brofist
ตำนานกำปั้นสหาย
shall be mine!
จะเป็นของกู
The legendary Brofist?
หมัดสหายในตำนานกันเห รอเหี้ยอะไรวะนั่น
The hell is that? What?
อะไรวะ
Don't you know?
นี่มึงไม่รู้เหรอ
How pitiful.
น่าสมเพชที่ สุด
But never mind that.
แต่ช่างแม่ง
My minions will capture you,
ลูกสมุน กูจะไปจับมึงมา
and the power of the legendary Brofist
และพลังแห่งกำปั้นสหาย
will be mine!
จะเป็นของกูคนเดียว
Caputs,
ไปเลยพิว
have to save your fans.
ไปช่วยแฟนคลับของนายมา <laughs> เอางี้เลยเหรอ อ่ะขับรถ ไอ้เชี่ยรถมึงขับเป็นสเก็ตบอร์ดเลย
Finally, he's gone.
เออ ไปได้สักที
Now I can get back into bed and eat snacks all day.
ฉันจะได้ไปนอน แล้วตื่นมากินขนมได้ทั้งวัน นี่แม่งแซวกันป่าวะเนี่ย โอ้โห achievement unlock ด้วยนะครับ เป็นเกมที่เล่นง่ายมาก น่ารักน่ารักนะครับ โอเค ไป next เป็นเกาะเหมือนมาริโอเลยว่ะ พลังตดของเอ็ดการ์อยู่ในกระเป๋ากางเกงแล้ว แหมมีเมนูกระเป๋ากางเกงด้วย ที่นี่คือที่เราเล่นแล้วนะครับ บ้านของพิว มีระดับความยากให้เลือก เลือกตัวละครได้ด้วย แล้วก็เล่นได้สองคน มันจะดึงจอกันปะวะแบบคอนท่าอะไรเงี้ย ด็อกเตอร์แคป Healing อยู่ในเมนูกระเป๋ากางเกง อ่ะ เดี๋ยวลองเลือกระดับความยากดูดิ Hard Bro โอ้ ระดับเพื่อนฝูง Hard ก็พอมั้ง เอ้ย จัดยากสุดไปเลย ดูดิมันจะเป็นยังไงวะ เมื่อกี้แม่งขี้ๆ กระโดดเหยียบตุ่มกับเก็บเหรียญ Power up ไม่มีอะไรเลยนะเพิ่งเล่น โล่ก็ไม่มี เนี่ยมีใช้ของได้ด้วย มา
There's no escaping the wrath of our mighty tank.
มึงไม่มีทาง หนี รถถังฝั่งธนของกูได้หรอกไอ้พิว
Contain yourself or be contained.
อย่ามอบตัว ซะ ไม่งั้นกูจะยิงให้เละเป็นผง นายพลตุ่ม <laughs> เรื่องอะไรเหล่านี้ โหไอ้เชี่ยล็อกเป้ายิงเลยเหรอ ชิบหายแล้ว เราต้องรีบไป เริ่มยากแล้ว นี่เล่นระดับยากสุดเลยเนี่ย เพิ่งเล่นครั้งแรกครับ ผมเพิ่งซื้อมาจาก Steam ร้อยเจ็ดสิบบาทแล้วก็ล่อเลยเนี่ย เฮ้ยถังระเบิด โอ้โห ยัดเข้ หายทีสี่ดวงหัวใจ <laughs> ยาก ยากแล้ว นี่ใช่ไหม damage หนักขึ้น นก ชิบหายแล้วนก นก อุ้ยโดนนกจิก หมาตายเลย ยัดเข้ เอ็ดการ์ลาก่อน โอ้โห มายาก็ไปอีกหนึ่งครับ ทีนี้เหลือกูละ หัวใจสามดวง อ้าวเฮียโหกระจายเลยสัตว์ โดนด่า noob ด้วย <laughs> เฮียแม่งด่าผู้เล่น เออ กูมัน noob ไอ้ห่า กูจะเล่นให้ผ่าน มันต้องผ่านได้ดิ อุ้ย โดนถังจนได้ กูจะไม่ยอม กูจะเล่นดันยากสุดให้ผ่าน เพราะเราเลือกแล้วนะครับ นก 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 นกโคตรเยอะ โอ้โห โดนเขาให้แล้ว เฮียหลบโคตรยากอะ เย็ดเข้ เน่าโดนอีก อีกทีเดียวตาย เรียบร้อยกระจายเป็นเจ็ดเศษ <laughs> มา ผมก็นั่งเล่นไปครึ่งชั่วโมงกว่าแล้วนะครับ มาต่อ เก็บเหรียญไปพันกว่าเหรียญแล้วเนี่ย ยังไม่ผ่านเลย แน่ แต่กูรู้มุมแล้ว ต้องหลบระเบิดอย่างนี้นะครับ ผมนี่รู้เลย มานกมา กูหลบได้ กูพิ้วมาก ชื่อก็บอกอยู่แล้ว พริ้วดีพาย เฮ้ย หลบ เฮ้ย แม่งโดนจนได้ ไม่เป็นไร สี่ตีนยังรู้พลาด นักปราชญ์ยังรู้พัง พังล็อก โอ้เย่ motherfucker เฮ้ย เฮ้ย เกือบตก เกือบตก เหยียบตุ่ม ระเบิด น่าน ไม่ได้แดกกูล็อก เฮ้ย มันโดนมา โดนมา เฮ้ย ขึ้นรถคันต่อไป เฮ้ย กูมาได้ไกลแล้ว กูมาได้ไกลมาก เย็ด อย่าเพิ่งตาย อย่าเพิ่งตาย เฮ้ย ถัง ไอสัตว์ ถังเด้ง ถังเด้ง หลบ หลบยังไง หลบ เฮ้ย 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 ไม่โดน ไม่ได้แดกกูหรอก ไอสัตว์ นาน เย็ดโด ผิวโคตรๆนะครับผม มันอยู่ที่หน้าตาและทรงผม ไอเชียนี่มีพิษนะครับ เหยียบแล้วมีควัน เฮ้ยทั้งนกทั้งถังเลยชิบหายแล้วมึง สวยสวยโดนแล้วมึงหนึ่งดอก สองดอก ลาก่อนเอ็ดก้า เฮ้ย มายาอีกหนึ่ง ทีนี้เหลือกูผมแม่งกระจายเป็นเศษๆเลยยังกับ Mortal Kombat <laughs> ตลกร้ายนะเนี่ยเกมนี้เฮ้ยไข่เหี้ยอะไรวะเนี่ย ไข่อะไรวะเฮ้ยถ่ายรูปมาถ่ายรูปอะไรตอนนี้ ถังอะไรไม่รู้เหยียบไปก่อนนะครับผมกูมาไกลมากเฮ้ยแม่งยิงกูตายเลยไอสัตว์เอ้ย <laughs> เหี้ยหัวร้อนละ นี่เล่นมาจะชั่วโมงแล้วยังไม่ผ่านเลย ไอเวนเอ้ย นี่ตัดออกไปบางส่วนนะครับไม่งั้นแม่งยาวจริงๆกูต้องผ่านให้ได้เฮ้ยไอ้นกเวนลบนั่นแหละไม่ได้แดกกูหรอกเว้ยเฮ้ย หมอบไว้หมอบไว้นานนิ่งๆเอาความนิ่งสยบความเคลื่อนไหว เหยียบหนึ่งสองสามขึ้นท้ายรถนั่นแหละเหยียบตุ่มโดดไปล้อระเบิดเฮ้ยแม่งตกรถไอ้เหี้ย เฮ้ยเอาไหมกูต้องทำได้ ทำการใหญ่ใจต้องนิ่งโดดไปล้อระเบิดแล้วแทรกกลางนั่นแหละ ต่อไปลบนกมามามา ไอ้นกเวน กู เอ จี ไอ ร้อยเก้าสิบเก้าไอ้สัตว์เข้ามาเลยเย้เด้อ วู้ ไม่โดนเว้ยอะไรของมึงไปให้หมด เหยียบหนึ่งสองสามท้ายรถมารับกูที เหยียบตุ่มล้อระเบิด ไม่ตกรถแล้วคราวนี้อีกตัวหนึ่งมาโดดขึ้นท้ายรถเอ็ด คันต่อไป หลบถังเตรียมตัวเตรียมตัว มาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วเฮ้ยโดดเฮ้ย ไม่โดนไม่โดนโอ้ยเชี่ยยังโดนอีกเหรอวะกูเหยียบแล้วนี่เมื่อกี้ไอ้หาลากเฮ้ย โดนไปดอกนึงไม่เป็นไรยังได้อยู่มายากับเอ็ดก้ายังอยู่ครับเรายังปลอดภัย มีบอดี้การ์ดอ่ะเป็ดกระตุมมาเลยเฮ้ยหลบไม่โดนไม่โดน นกจิกตูดไอ้เหี้ยจิกหาพ่อมึงเหรอกูโดดพ้นแล้วนี่ คุย อุ้ยสัตว์กูเหยียบแล้วเมื่อกี้ทำไมมันยังโดน แม่งตายหมดเลยเอ็ดก้ากับมายา เหลือกูคนเดียวแล้วไม่เหลืออะไรแล้ว มีแต่หมอยก็รอยยิ้ม โดนทีเดียวตายอะครับเนี่ยต้องระวังสุดๆนะ มาตั้งสติเอียบไอ้เฮียนี่จะยิงไอ้เฮียนี่จะยิงหมอบนั่นหลบได้เว้ยเอียบ เอียบซะมึงเมื่อกี้ยิงกูเหรอ มาไอ้ตุ่มไอ้ตุ่มกะดีๆเอียบเข้าไปนะครับ กะจังหวะดีๆเฮ้ยถังเขียวถังเขียว เฮ้ยอย่าโดนหมอบอย่าโดนหมอบไม่ดีอีกทีเดียวเราตายนะครับ โอ้ยเฮียสองถังหมอบ โดดก้มนั่นผิวเว้ยไม่โดนหรอกเฮ้ยบนล่างพร้อมกันอุ้ยยังได้อยู่นะไม่ได้หรอกไม่ได้หรอกเฮ้ยก้มทันทีนี้ลำเอียบเหยียบ <laughs> ผ่านยังโอ้ผ่านนาที
Nowhere to run.
หนีไม่พ้นแล้วไอ้พิว
Prepare for yourself or get blown to smithereens.
ยอมมอบตัว ซะ ไม่งั้นกูจะเผาให้เป็นผง
Never.
ไม่ยอมเว้ย แล้วไง มาร์คไพรเออร์โทรมา
A phone call?
<laughs> โทรศัพท์อีก แล้ว
Now's not really a good time.
โทรมาทำหาอะไรตอนนี้
Wait, I'm getting you out of here.
เฮ้ย ผมมาช่วย แล้ว
Jump on my jet.
กระโดดขึ้นเครื่องบินมา
Your what?
ฮะ ขึ้นอะไรนะ เอาจริงดิ เย็ดเคเครื่องบินเจ็ต มึงขับเครื่องบินเจ็ตมาช่วย
Oh my
พระเจ้าช่วยกล้วยตากดากเจ็ดสีมณีเจ็ดแสงนอนตะแคงสาวคนตูดแล้วร้องว้าว
God.
ไอ้เหี้ย
Where did you get a jet?
โอ เอ็มจี เลยครับ ไปเอาเครื่องบินเจ็ตมาจากไหน วะ
Oh, that. Uh, just something I got on the internet.
อ๋อ ก็แบบว่า ผมสั่งซื้อมาจากในเน็ต แดกจุดเลย <laughs> เครื่องบินเจ็ตบ้านพ่อมึงซื้อในเน็ต เดี๋ยวกูซื้อบ้าง
Damn you!
ไอ้เวรเอ้ย
You haven't seen the last of me!
ยังไม่จบหรอกเว้ยกูยังมีไม่ตาย ผ่านนะครับ โห ในที่สุด ผ่านแบบระดับยากสุดได้ เล่นเป็นชั่วโมง ตายแล้วตายเล่านะครับ นี่ต้องขออนุญาตตัดตัดออกมั่ง <laughs> ไม่งั้นแม่งยาว อ่า นี่ด่าน Jet Fighter เอาแบบ hard ก็พอเฮียโบเดี๋ยวไม่รอด เอาแค่นี้ก่อน เสพในเรื่อง เอา hard ก่อนนะครับ easy เดี๋ยวจะง่ายเกิน มา ready ระดับกลางๆ โอ้โห มีเครื่องบินเจ็ตยิงอย่างนี้สบายเลย เจ็ตโดเลยนะครับ
Oh yeah,
เย โด
this is gonna be so
แบบนี้ก็สบายเลยสิ
easy.
Yeah, about that.
ก็ใช่แต่น้ำมันเครื่องบินมันแพงน่ะ
Jet fuel is kind of expensive. You'll have to use the backup plane behind.
คุณต้องใช้เครื่องบินสำรองด้านหลังแล้ว
What?
อะไรนะ
This thing?
ไอ้นี่นะเหรอ แดกจุดอีกแล้วนะครับ ทั้งคู่เลย <laughs> PewDiePie เป็นเกมตลกนะ เป็นเกมเมอร์ตลก แล้วเกมก็ยังตลกอีก
You have gotta be kidding me.
มึงล้อกูเล่นใช่ไหมครับเนี่ย
Call me if you ever need help again.
ถ้าอยากให้ช่วยอะไรก็โทรมาแล้วกัน อือหือ มายากับเอ็ดการ์ หมาห่าเลยครับเครื่องบิน <laughs> เครื่องบินจิ๋วของลูกสมุน อ่ะ ยิงถัง ถังลอยฟ้า มึงลามมาถึงบนท้องฟ้าเลย ถังขับเครื่องบินได้ด้วยอ่ะ เอาเข้าไปมึง <laughs> โอ้โห แม่ง เล่นอย่างนี้เลย คิดซะว่าเล่นไรเดน ดี เอ็กซ์ อยู่แล้วกัน อืม จัดไป เฮ้ย ยิงทิ้งได้ เกมแนวนี้ผมเล่นเกมตู้สมัยเด็กๆมาก่อน ยังไงก็ผ่าน อ่า เป็นไงล่ะ หลบ เฮ้ย เฮ้ย เหี้ยมีโพนี่ด้วย <laughs> โพนี่มาไงวะ โอ้โห เป็นไง โพนี่กระจาย ยิงทิ้งเลย เลือดสาด เฮ้ย เหี้ยอะไรบนท้องฟ้า ปลาวาฬ ปลาวาฬพ่อมึงอยู่บนท้องฟ้า <laughs> ตกลงมาเฉยเลย มึงตกมาจากดาวไหน น่ารักจริงๆเกมนี้ เลือดสาดกระจาย มึงก็ยิงจังเลย ยิงทำไม ไม่โดน ไม่มีใครยิงโดนกูทั้งนั้น บอกแล้วกูพิ้วมาก กูเล่นเกมตู้บ่อย ผมมี ยู เอฟ โอ อีก เอาเข้าไปมึง เฮ้ยเหี้ยอะไรเนี่ย ปลาวาฬหลบได้ เอเลี่ยนกระโดด <laughs> โอ้มีเป็ดอีก เป็ดบินสูงเนาะ อือหือ เยอะจริงๆเว้ย โอ้โหโยเยโยเย เฮ้ย โยโอ missile ก็ไม่โดนครับ มากูต่อให้เลย มึงมา กี่ลำก็ได้ กูหลบได้หมด เกมไรเดนกูเล่นผ่านมาแล้วกระสุนเยอะกว่านี้สบายมาเลยแซดหลบหลบผิวมากครับผมเฮ้ยธงชาติแน่ เคารพธงชาติกันหน่อยเอาเชี่ยโดนจนได้แม่ง ไอ้พวกนกหัวดอเนี่ยยิงแตกหมดเลยตัวแตกกระจาย <laughs> แม่งโหดไปไหนวะ อ่าหัวใจเพิ่มแล้ว
Aha! I found you!
อ่าเจอตัวแล้ว มึงยังจะมาอีกเหรอเนี่ย รถถังพ่อมึงบินได้ไอ้เหี้ยหลุดโลกเกินไปแล้วนะมึงหลุดโลก แต่ถังพูดได้ละ
I've got you this time.
คราวนี้ละเสร็จกู แน่
You won't get away from my mighty
ไม่มีทางที่มึงจะหนีรถถังเทพคันนี้ไปได้อีกแล้ว
flying tank!
ในพลตุ่มพูดมากแดกจุดไปซะ มีบอสด้วย <laughs> โอ้แน่แน่นอนจริงๆมันทำให้เกมธรรมดาไม่ธรรมดานะครับเมื่อมี boss fight ได้ได้โอเคยิงป้อมปืนก่อน ยิงอะไรแล้วเป็นสีขาวกระพริบแสดงว่ายิงโดน นั่นแหละนั่นแหละป้อมปืนป้อมปืนอ่าพลังลดนะครับถูกต้อง ยังจะมาถ่ายรูปอีก อืมบึ้มไปอีกป้อมหนึ่ง ปืนกลปืนกล มีปืนใหญ่เสือกไม่ยิง โง่นี่ เรียบร้อยโอ้แค่นี้เองเหรอขอยากๆหน่อยดิ มีมีฝูงห่ามาอีก ลูกสมุนมัน ไหนต่อไปยิงตรงไหนปืนใหญ่เฮ้ยแม่งล็อกเป้าล็อกเป้ายิงโอ้โหเฮียหายตั้งหลายดวง เฮ้ย damage แรง damage แรงไม่ได้ไม่ได้อย่ายอมโดนอีกเหลือหนึ่งชิบหายละ อีกทีเดียวกูตาย ไม่ไม่กูจะไม่ยอมให้เอ็ดการ์กับมายาตาย ไม่มีทาง โอเค ทีนี้อะไร ด้านข้างโอ้มี missile อีก รถถังมึงโหดมาก ยิ่งกว่ารถถังฝั่งธน นี่มันรถถังเหลือทน missile ยิงทิ้งซะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกือบโดนนะ <laughs> พิวเว้ย ให้สมชื่อ PewDiePie หน่อยต้องเล่นให้พิวๆนะครับ ตายซะมึงพวกฝูงบินกักเดน เย็ดหัวใจมาแล้วกูโดนยิงได้อีกไม่เป็นไรไม่กลัวแล้วคราวนี้ รู้สึกสบายใจ หมดยัง ยังไม่จบ แม่งถอยทับไปตั้งตัว ไหนคราวนี้เลย ไอพ่นเอาได้เลยยิงตัดไอพ่นมันเลย เฮ้ยมันจะบดกู้โดนยิงไม่เป็นไรยอมยอม หนึ่งดอกเองไม่เป็นไรสบายมาก ระวังระวัง เฮ้ย
You and your damn power of the Brofist!
เรียบร้อย มึงกับไอพลังกำปั้นสหายเฮงซวย บึ้มไปเลย สู้บอสได้ด้วยโว้ยระดับ hard นั่นเนี่ยโหเดี๋ยวจะลองเล่นระดับ pro ดูนอกรอบจะเป็นไง ว้า ในพลตุ่มถึงกันร้อง
My brother in the North Pole will avenge me!
พี่น้อง กูที่ขั้วโลกเหนือ จะล้างแค้นให้กูเอง นี่เนื้อเรื่องเหรอวะเนี่ย
Why would I go to the North Pole?
แล้วทำไมกูต้องไปขั้วโลกเหนือด้วยวะ นั่นนะสิ นั่นคือคำถามนะครับ ผ่านแล้วปลดล็อก achievement เย้ไป next โอเค cutscene
Like I'm gonna get out of this awesome plane.
ดูเหมือนกูจะต้องลงจากเครื่องบินสุดเจ๋งนี่แล้ว
Stupid video game rules.
กฎโง่ๆในวิดีโอ เกม
Guess it's on foot from now on.
คงต้องเดินเอาแล้วล่ะคราวนี้ <laughs> ด่านอะไรวะด่านต่อไปเนี่ย ด่าน Minecraft หรือไงวะ Markiplier อยู่ในเมนูกระเป๋ากางเกงแล้วดูด่านต่อไป มีของเจ๋งๆอยู่ในกระเป๋ากางเกงแล้ว Energy Shield อยู่ในกระเป๋ากางเกงด้วยเช่นกัน มีกี่อย่างเนี่ยฮะ ดูดิ โอ้ มีขายอาวุธนะครับ โดยใช้เหรียญที่เราเก็บมา โอ้สบาย กูมีเป็นพันเพราะกูตายบ่อย <laughs> เก็บมาเยอะมาก Energy Shield ซื้อมา Character อัพอะไรได้บ้างวะ พลังชีวิต อ่า Master of Let's Play นะครับ มีประวัติ PewDiePie PewDiePie เทพแห่ง Let's Play และ Commentary นะครับ แล้วก็ทำ Vlog ด้วย แฟนคลับเขาถูกจับตัวไป โดยราชาตุ่มจอมปีศาจ แต่ยังดีที่มีเพื่อนๆคอยช่วยเหลือ ให้ผ่านการผจญภัยครั้งนี้ไปได้ <laughs> มี story ด้วย โอเค แล้วเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
อย่าลืมดูเบริฟเฟอร์กันนะโว้ย